เรื่องจริงของสายการบิน Emirates ที่ทุกคนจะต้องรู้นะคะ อย่างแรกเลยก็คือ Emirates เป็นสายการบินที่ base อยู่ที่ดูไบนะคะ ทุกคนที่ทำงานที่เนี่ยจะต้อง base อยู่ที่ดูไบ ก็ base แปลว่าพำนักพักพิงอยู่ที่ดูไบ อย่างที่สองค่ะ multinational colleagues หมายความว่า โอ้โห เพื่อนร่วมงานเนี่ยมาจากทั่วโลกเลยนะ เขาบอกว่าเพื่อนร่วมงานของที่เนี่ยมีทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าสัญชาติ ฉะนั้นใครก็ตามที่อยู่สายการบินนี้นะ จะได้ทำงานร่วมกับหลากหลายชาติมาก ๆ เลย น้องจะต้องเป็นคนที่ปรับตัวเข้าได้กับทุก ๆ สถานการณ์ แล้วก็ทุก ๆ environment แล้วก็ทุก ๆ culture เลยนะคะ อย่างที่ สาม ฝูงบินของที่เนี่ย สองร้อยห้าสิบสอง ลำ หมายความว่าเครื่องบินเขาเยอะมากๆ ก็มีเครื่องบินที่ใหญ่ที่สุดก็คือ Airbus สามแปดศูนย์ ที่เยอะที่สุดของทุกสายการบินด้วยค่ะ ข้อที่ สี่ นะคะ โอ้ อันนี้เลิศมาก Emirates นะเขามีระบบกรองอากาศที่ดีมาก ๆ เลยบนเครื่องบิน ชื่อระบบว่า HEPA จะสามารถกรองมลภาวะ กรองโควิด ปลอดภัย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ฉะนั้นใครก็ตามที่บินกับ Emirates นะคะ ปลอดภัยหายห่วงสบายใจได้เลยเลิศมาก และใครก็ตามนะที่อยากที่จะร่วมงานกับ Emirates ก็จะต้องรู้เรื่องนี้นะคะ เรื่องของสโลแกนของสายการบินเนาะ Fly Emirates Fly Better หมายความว่าถ้าได้มาบินกับเขานะ ทุกอย่างคือพรีเมียม ทุกอย่างคือ the best ทุกอย่างคือดีที่สุด สุดยอดเลยค่ะ